สำหรับวันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับตัวระบบ Cloud PBX กันค่ะ ระบบ Cloud PBX นะคะเป็นระบบโทรศัพท์ที่ใช้งานได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กรเลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีการติดตั้งตู้สาขาเหมือนกับตัวระบบ PBX แบบดั้งเดิมค่ะ ซึ่งระบบ PBX แบบดั้งเดิมนะคะ ผู้ใช้บริการซึ่งเป็นหน่วยงานหรือว่าองค์กรเนี่ยจะต้องเป็นผู้ลงทุนนะคะในเรื่องของการติดตั้งระบบตู้สาขาเองทั้งหมดค่ะ ยิ่งถ้าหากว่าองค์กรไหนนะคะที่มีหลายสาขาเนี่ยต้นทุนในส่วนของการติดตั้งตู้สาขาเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยค่ะ แต่ว่าในส่วนของระบบ Cloud PBX นะคะ องค์กรหรือว่าหน่วยงานเนี่ยจะเป็นผู้เช่าระบบนี้นะคะ จากผู้ให้บริการระบบค่ะ แล้วก็ผู้ให้เช่าเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ดูแลในเรื่องของการทำงาน แล้วก็การอัปเดตระบบเบื้องต้นด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อดีของตัวระบบ Cloud PBX นะคะ อันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าสิ่งที่องค์กรหรือว่าผู้ใช้บริการจะต้องเสียเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ค่าใช้จ่ายในการเช่าระบบ Cloud PBX แบบรายเดือนนะคะ แล้วก็ค่าใช้บริการโทรศัพท์ตามความจริงนะคะ อีกทั้งผู้ให้บริการเช่าเนี่ยเขาก็จะมีการปรับปรุงระบบให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ในส่วนของการใช้งานตัวระบบนะคะ ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถใช้งานระบบได้ทุกที่นะคะ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ กรณีที่หน่วยงานนั้นนะคะ มีหลายสาขาเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนตัว PBX หลายชุดนะคะ เพราะว่าสามารถใช้งานตัว Cloud PBX ผ่านชุดเดียวกันได้ค่ะ อีกทั้งจุดเด่นอื่น ๆ ของตัวระบบ Cloud PBX นะคะก็จะเป็นในเรื่องของความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลที่มีความสะดวกกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประวัติการใช้งานของผู้ใช้นะคะ การตรวจสอบข้อมูลการใช้งานของระบบนะคะ รวมไปถึงการจัดการระบบหลังบ้านต่างๆ อีกด้วยค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ สามารถนำไปเชื่อมต่อกับตัวระบบ CRM แล้วก็ Helpdesk ได้ค่ะ อีกทั้งยังไม่มีค่าดูแลรักษานะคะ แล้วก็สามารถใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของผู้ให้บริการระบบ Cloud PBX นะคะ บริษัท Yeastar เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอันดับต้นๆเลยที่ต้องนึกถึงค่ะ โดย Yeastar นะคะเป็นบริษัทจากประเทศจีนค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ถือเป็นบริษัทชั้นนำรายใหญ่ของโลกเลยนะคะ ที่ให้บริการในส่วนของระบบ Cloud PBX ค่ะ ปัจจุบันนะคะมีผู้ใช้งานระบบ Cloud PBX กับทาง Yeastar เนี่ยมากถึง 450,000 องค์กรทั่วโลกเลยนะคะ โดยทางบริษัท Yeastar เองเนี่ยเขาก็ได้มีการพัฒนาตัวระบบอยู่ตลอดนะคะ เพื่อรักษาบริการในระดับ Global Standard ค่ะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ของทาง Yeastar นะคะเขามีประจำอยู่ทั่วโลกค่ะ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะคะ โดย Yeastar P-Series Cloud เนี่ย ตัวระบบเนี่ยเขาสามารถใช้งานได้ทั้งในรูปแบบของเว็บไซต์นะคะ Desktop App นะคะ แล้วก็แอปมือถือเลยค่ะ ซึ่งก็ครอบคลุมทุกอุปกรณ์เลยนะคะ ในส่วนของมือถือเนี่ยก็จะรองรับทั้งในรูปแบบของ Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Desktop เนี่ยก็รองรับทั้ง Mac แล้วก็ Windows เลยค่ะ โดยการใช้งานในแต่ละอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นตัว Web Client นะคะ ก็จะเป็นตัวกลางหรือว่าตัวหลักๆนะคะ ในการใช้งาน แล้วก็เชื่อมต่อไปยังส่วนอื่นๆค่ะ เช่นตัว Web Client นะคะ ก็จะเป็นตัวที่แอดมินเนี่ยใช้ในการจัดการสิทธิ์นะคะ ควบคุมการโทรหรือว่าดูreport ต่างๆนะคะ หรือว่าในกรณีที่เรามีการทำระบบเป็น call center นะคะ ผู้ใช้ที่เป็น agent เนี่ยเขาก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลในส่วนของคิวหรือว่า wallboard ได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของมือถือนะคะ ก็จะสามารถใช้งานผ่านแอป Linkus Mobile ได้ค่ะ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้งานตัวระบบผ่านมือถือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออก การโอนสายนะคะ การแชทนะคะ ได้ทุกที่เลย เพียงแค่เราเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้พนักงานหรือว่าบุคลากรเนี่ยสามารถทำงานได้จากทุกที่นะคะ โดยที่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือส่วนตัวได้ค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์การทำงานในยุคปัจจุบันมากๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของเดสก์ท็อปนะคะ จะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีประโยชน์มากเลยเมื่อมีการเชื่อมต่อ หรือว่ามีการ integrate นะคะกับพวกแอป Microsoft Outlook หรือว่า Microsoft Teams หรือว่าอื่นๆ เป็นต้นค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันที่ตัวเว็บกันบ้างนะคะ เริ่มจากหน้าตาของฝั่งที่เป็น User กันก่อนนะคะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย ในส่วนของผู้ใช้ extension นะคะ เราก็สามารถมาดูเพื่อนร่วมงานของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อผู้ใช้นะคะ เบอร์โทรภายในสถานะนะคะ หรือว่าจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นอื่นๆนะคะ ของเพื่อนร่วมงานของเราได้นะคะ ก็จะเป็นแผนกนะคะ หรือว่าอีเมล ก็สามารถดูได้นะคะ ในส่วนของ extension ค่ะ หรือถ้าหากว่าเป็นผู้ใช้ที่เป็นแอดมินนะคะ เราก็สามารถเข้ามาตั้งค่าในส่วนของระบบหลังบ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ extension นะคะ ก็จะมีทั้งการเพิ่ม extension นะคะ การแก้ไขแล้วก็การลบ extension ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของ contact นะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเข้ามาเพิ่มตัว contact ได้นะคะ หรือว่าจะ import เป็นไฟล์เข้ามานะคะ หรือว่า export ไฟล์ข้อมูลตัว contact ในระบบออกไปนะคะ หรือว่าลบ contact ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ การเชื่อมต่อตัว IP phone นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ โดยจะอยู่ในเมนู Auto Provisioning ตัวนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Call Control นะคะ ตัวนี้เราก็สามารถตั้งค่าการโทรได้ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกนะคะ หรือว่าจะเป็นฟีเจอร์เด่นๆ อย่างตัว Auto Clip Route นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการจับคู่การสนทนาล่าสุดนะคะ หรือว่าการกำหนดเส้นทางการโทรเข้านะคะ จากลูกค้าไปยังผู้ใช้ extension หรือว่าพนักงานคนเดิมนะคะ ที่ให้ทำการโทรออกไปยังปลายสายนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าน Operator หรือว่าผู้ดูแลระบบนั่นเองค่ะ ในส่วนของ Business Hour and Holiday นะคะ การกำหนดวันหยุดแล้วก็ชั่วโมงทำงานเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ Emergency Number นะคะ ก็คือเบอร์โทรฉุกเฉินก็สามารถมา Export Import หรือว่าเพิ่มเข้ามาในระบบได้เช่นเดียวกันค่ะ มาถึงตัว Core Feature นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว Voicemail นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าข้อความเสียงนะคะ ก็คือการฟังการลบต่างๆนะคะ Feature Code นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดตัวเลขนะคะ ที่ผู้ใช้สามารถกดนะคะ เพื่อเปิดใช้งานฟีเจอร์เฉพาะได้ค่ะก็สามารถเข้ามา setting ได้ในหน้า feature code นะคะ ในส่วนของ IVR นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าข้อความเสียงตอบกลับอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ในส่วนของ Ring Group นะคะ ตัวนี้จะเป็นฟีเจอร์สำหรับการแชร์กระจายสายเรียกเข้าระหว่างพนักงานค่ะ ในส่วนของคิวนะคะ ก็จะเป็นการจัดการคิวการโทร การรับสายของพนักงานนะคะ ซึ่งจะใช้สำหรับการจัดการการโทรที่มีจำนวนมากนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ Conference นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดการประชุมทางโทรศัพท์นะคะ เราก็สามารถเข้ามาเลือกได้ว่าจะให้ผู้ใช้ extension หรือว่าพนักงานคนไหนเนี่ยที่มีส่วนร่วมกับการประชุมได้ค่ะ ต่อมาตัว Speed Dial นะคะ ตัวนี้จะเป็นฟีเจอร์การโทรด่วนนะคะ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เราเนี่ยจะกำหนดรหัสโทรด่วนนะคะ ให้กับหมายเลขผู้ใช้ที่เราได้ทำการโทรบ่อยๆ นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของ Paging and Intercom ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นฟีเจอร์การประกาศค่ะ ที่ผู้ประกาศนะคะสามารถพูดแล้วให้ไปดังที่โทรศัพท์เครื่องอื่นๆได้โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ทำการเปิดลำโพงโดยอัตโนมัติได้นะคะ แต่ว่าจะมีความแตกต่างนะคะ ระหว่างตัว Paging กับตัว Intercom นะคะ ก็คือตัว Paging เนี่ยจะเป็นการประกาศนะคะ ที่เมื่อประกาศไปแล้วเนี่ยไปดังที่โทรศัพท์ของเครื่องอื่นๆทุกเครื่องนะคะ แต่ว่าผู้ฟังเนี่ยเขาจะสามารถฟังได้อย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถโต้ตอบกับเราได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ Intercom เนี่ยก็คือจะเป็นการประกาศเหมือนกันนะคะ แต่ว่าผู้ฟังเนี่ยเขาสามารถโต้ตอบกับเราได้ค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของ Recording ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นการอัดเสียงการสนทนาค่ะ เราก็สามารถมาเปิดใช้งานได้นะคะ แล้วก็มาตั้งค่านะคะ ก็จะมีทั้ง internal call นะคะ inbound นะคะ outbound ก็ตั้งค่าได้ในหน้านี้นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของ pin list ค่ะ pin list นะคะจะเป็นการกำหนดรหัสผ่านให้แต่ละกลุ่ม extension ก่อนที่จะโทรออกนะคะ โดยที่ผู้ใช้ที่เป็นสมาชิกของกลุ่มนั้นๆเนี่ยจะต้องทำการใส่ PIN หรือว่ารหัสของกลุ่มก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการสื่อสารก่อนที่จะโทรออกนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของ Messaging ค่ะ ตัวนี้นะคะจะสามารถเชื่อมต่อกับตัว WhatsApp แล้วก็ SMS ได้ค่ะ หรือว่าถ้าหากอยากจะเปิดใช้งานตัว Organization นะคะ ก็สามารถเข้ามาเปิดได้ที่ตัว PBX Setting ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่ Preference ค่ะ ก็สามารถมาเปิดใช้งานตัว Organization Management ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Voice Prompt ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งเสียงต่างๆนะคะ ก็สามารถมาตั้งค่าได้ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Jitter Buffer ด้วยนะคะ ในส่วนของ Security นะคะ หรือว่าความปลอดภัยของระบบนะคะ ตรง Security Root ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถมาทำการบล็อก IP นะคะ หรือว่าอนุญาต IP ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะคะ ตรง maintenance นะคะ ก็จะมีทั้งการอัปเกรดนะคะ ตัวนี้ก็จะมาตั้งค่าการอัปเกรดอัตโนมัติได้นะคะ หรือว่าการ backup หรือว่า restore ข้อมูลนะคะ การสำรองหรือว่าการกู้คืนข้อมูลนั่นเองค่ะ ก็สามารถมาทำได้ในส่วนของ backup and restore นะคะ Reboot ค่ะ ก็เป็นการ reboot ระบบนั่นเองค่ะ Reset ก็คือการ reset ให้การตั้งค่าต่างๆนะคะกลับเป็นตัวค่าเริ่มต้นของระบบนั่นเองค่ะ ก็จะมีทั้งในส่วนของการ reset ตัว CDR กับ Record File นะคะ ก็คือ CDR ก็จะเป็น Call Log นะคะ ก็คือบันทึกการโทรนั่นเอง Recording File ก็คือไฟล์บันทึกเสียงการสนทนานั่นเองค่ะ Reset Backup File นะคะ Reset Prompt นะคะ Reset Company Contact นะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการ integrate นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันนะคะของระบบนะคะกับ CRM Helpdesk นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ AMI อีกด้วยค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของ Report and Recording นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการดูบันทึกต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งบันทึก CDR Call Log นะคะ บันทึกการโทรนั่นเอง ก็สามารถใช้ตัวกรองเบื้องต้นตรงนี้เพื่อทำการกรองค้นหาบันทึกที่เราต้องการได้นะคะ ก็ดาวน์โหลดบันทึกได้นะคะ ลบบันทึกได้ค่ะ Recording File ก็จะเป็นในส่วนของไฟล์บันทึกเสียงการสนทนานั่นเองค่ะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยการใช้ตัวฟีเจอร์หรือว่าตัวกรองขั้นพื้นฐานในการค้นหาบันทึกที่เราต้องการค่ะ ดาวน์โหลดบันทึกได้ ลบบันทึกได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นในส่วนของ Plan นะคะ ตัวนี้จะมีอยู่ 2 Plan ด้วยกันนะคะ ก็จะมี Enterprise Plan นะคะ แล้วก็ Ultimate Plan นะคะ ซึ่งแต่ละ Plan เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกนะคะว่า plan ไหนที่เราสามารถใช้สิทธิ์ในการทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่าง Enterprise เนี่ยเขาก็จะบอกว่าสิทธิ์ในการใช้งานของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ Ultimate เนี่ยก็คือจะอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะคะ ในเรื่องของสิทธิ์ของการใช้งานค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นภาพรวมนะคะของตัวระบบ Cloud PBX ของ Yeastar P-Series นั่นเองค่ะ ซึ่งสุดท้ายนี้นะคะ Cloud PBX Yeastar P-Series เนี่ยเขาเป็นบริการภายใต้ Call on Cloud นะคะ ซึ่งจะให้บริการเกี่ยวกับระบบโทรศัพท์สำหรับองค์กรนะคะ อาทิเช่น IP PBX นะคะ Cloud PBX นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ network ต่างๆนะคะ โดยมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญค่ะ พร้อมให้บริการทั้งในด้านของการติดตั้งนะคะ การช่วยเหลือหลังการติดตั้งนะคะ รวมไปถึงการสอนการใช้งานด้วยนะคะ โดยเขาเนี่ยเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 5 ปีค่ะ ดังนั้นนะคะ ในยุคปัจจุบันที่การสื่อสารส่วนใหญ่เป็นดิจิทัลแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญสำหรับธุรกิจทุกประเภทเลยนะคะ ก็คือระบบโทรศัพท์ที่ใช้งานง่ายแล้วก็เสถียรค่ะ ซึ่ง Cloud PBX ของ Yeastar P-Series เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย เนื่องด้วยตัวระบบที่ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ยังเป็นโซลูชันการสื่อสารที่ค่อนข้างครบวงจรเลยทีเดียว มาพร้อมกับฟีเจอร์การใช้งานที่หลากหลายนะคะ ที่สำคัญยังสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน แล้วก็เทคโนโลยีอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่น Microsoft Teams ค่ะ Microsoft Outlook นะคะ CRM แล้วก็ Helpdesk นะคะ บริการ Directory นะคะ Hotel PMS ค่ะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยที่ไม่ควรพลาดสำหรับบริการจาก Call on Cloud ค่ะ